ข้าคือฮิวโก้ผู้ขจัดทุกปัญหาประจำกองคาราวานมีงานอะไรให้รับใช้ นายอยากรู้เหรอว่าฉันรับงานอะไรมา ถ้ารู้แล้วชีวิตแกจบไม่สวยแน่ ได้เวลาล่า มีช่องโหว่ ไปเลยไลโตนิ่งโดดิ้ง ไม่มีอะไรต้องกังวล ดูเหมือนว่าจะต้องเอาจริงสักหน่อยละ ฉันจะขยี้พวกแกให้หมดไม่ให้เหลือซาก ภารกิจทั้งหมดเสร็จสิ้น เอาละได้เวลาคิดบัญชีสักที